ไงบ้างนี้ก็ดีใจที่เราได้รับรางวัลนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราทำซีรีส์ออกมาได้อยากให้ทุกคนได้ให้เยาวชนได้ชมกัน
ใช่ครับ
มีทั้งซีรีส์ girl love แล้วก็ boy love นะครับแล้วก็ที่รายการต่างๆที่ทำให้ทุกคนได้แบบชื่นชมในวงการบันเทิงครับผม
ใช่ ใช่ครับก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปครับว่า จริงๆแล้วเราดีใจทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางองค์กรของเราเองทั้งนักแสดงแล้วก็ศิลปินทุกท่านรวมถึง staff ด้วยทุกคนดีใจมากที่เราได้รับรางวัลนี้ครับแล้วก็หวังว่าเราจะสามารถทำสื่อต่างๆให้คนในทั้งประเทศเราแล้วก็คนต่างชาติได้ดูแล้วก็ชื่นชมกัน
ใครอยู่ GMMTV มานานสุดในบรรดาหกคน
ครับ เกมนะ
โอ้โห
เก็ต
โอ้โห
ใครนะ
พี่เอิร์ธ
ผม11 ปีแล้วครับ11 ปีแล้วครับผม
แต่ที่เรารู้สึกยังไงที่ทานพันดาวบอกว่าคุณตามรอยกันเยอะมากเลยนะไปแบบโอ้ยขึ้นดอยตามเราไป
ดีใจครับที่ทำให้คนแบบทั้งทั่วโลกเลยดีกว่าที่มาสนใจในวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับ ก็เห็นคนแท็กมาเหมือนกันว่ามีคนแบบตามรอยไปบนดอยก็สวยดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นความสนใจตรงนี้นะครับ
แล้วก็จริงๆมีของนี่ด้วยพี่จิมมี่ผมเห็น
พี่จิมมี่
มีที่ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภูเขาอะไรนะ ที่ในรูปที่เขา VTR อะไรอย่างเงี้ย
คูหาเขาคูหาเขาคูหา
เสนอเลยครับเสนอเลยครับ
เลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอเคโอเค
ครับผมก็คือดีใจมากๆที่มีแฟนๆมาตามรอย ที่เขาคูหานะครับ แล้วก็ เป็นเกียรติมากๆที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปให้ต่างประเทศหลายๆที่ แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่าคือแฟนๆน่ารักมากๆทุกๆที่เลยที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่เราได้แบบ เหมือนแสดงความเป็นไทยให้กับทุกๆคนได้เห็นครับผม
อย่างตอนที่เราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แฟนๆเขา ตีแหลกความเป็นไทย
คือเอาจริงๆพวกเราผมว่าพวกเรานักแสดงทุกๆคนเวลาไปแฟนมีตหรืออะไร เราก็จะ ใช้การไหว้นี่แหละ เป็นการ แสดงถึงเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมของไทย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อให้ถึงแบบ คนต่างประเทศได้ครับผมใช่
คุณหมอจริงๆแฟนคลับเวลาเรามาอ่านเราก็พยายามเรียนรู้ความเป็นไทยมากน้อยขนาดไหนเราที่เราพอจะสังเกตได้สัมผัสได้
เรียนรู้เหรอครับ ก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามที่จะเข้าใจภาษาไทย ก็พยายามก็มีหลายคนที่ผม คือ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณ 5 ปีเนาะมีแฟนคลับบางคนที่ผมพอที่จะจำได้บางคนครั้งแรก ๆ ตอนที่เจอเขาเขายังพูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยจนตอนนี้บางคนก็ พูดไทยก็ชัดขึ้นมาก แล้วก็ รู้เขาเรียกว่าเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็ ด้วยความเป็น nature ของคนไทยเหมือนที่พี่ถาพูดในงานว่าเราบริษัทเรานักแสดงเนี่ยมีความเป็นเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับก็ แฟนๆก็ผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนที่ เป็นแฟนของ GMMTV เนี่ยก็รู้สึกในแบบนั้นเหมือนกันก็คือ nature ของเราเป็นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าแล้วการที่ได้รางวัลนี้ก็เลยรู้สึกว่า สิ่งที่พี่ถาคิดแล้วก็สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ย เรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าเราก็จะ เผยแพร่วัฒนธรรมของไทยด้วยวิธีการแบบนี้ต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มารู้จักเราในฐานะคนไทยมากขึ้นด้วยครับ
อ่ะของวินนี่ไงคุณวินนี่ไง
ครับ ครับผม
ยังไงฮะเราก็ไป fan meet หลายประเทศได้เหมือนกันที่ได้มีโอกาสไป
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนผมมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือน มันเปิดทางให้ผมได้ไปเจอแฟนๆแต่ละที่อะไรเงี้ยครับแล้วเขา ก็ยินดีที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเราก็ดีใจที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
แต่คุณก็มองว่าเราก็ทำหน้าที่ที่ดี ไม่ต้องจริง
ก็อาจจะให้แต่ว่าก็อย่างที่พี่ทุกคนพูดไปแหละครับก็มันก็เป็น เราก็มาถูกทางแล้ว
อย่างแบบเวลาไปต่างประเทศแฟนๆมีความถามว่าแบบพูดภาษาไทยคำไหนหรือกินอะไร
คือมีบางคน ที่เขาแบบ เขาตั้งใจมาเรียนภาษาไทยเพราะว่าเขาอยากดูซีรีส์รู้เรื่องเขาอยากแบบว่าเข้าใจ get มุกในซีรีส์อะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ GMMTV ได้นำให้แบบว่าคนต่างชาติหลายๆคนอยากจะเข้าใจ culture ของคนไทย
โอเค
โอเค
ไทยพีเรียดของเรา เรานี่ย้อนจากชาวบ้านเขาเลยเราที่ไทยแท้เลย
เราก็ค่อนข้างจะเผยแพร่อีกแนวรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับไปวัฒนธรรมไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกดีนะครับที่แฟนคลับ ต่างชาติอะไรเงี้ยครับเขาแบบอยากรู้ว่า อาหารหรือขนมสมัยก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันแต่ว่าแฟนคลับบางทีก็ถ่ายรูปมาแล้วว่าเขาไปแบบทานร้านอาหารไทยแบบโชว์มาว่าเออกินแล้วนะแบบตามรอยแล้วนะอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยครับหรือว่าใส่ชุดไทยมางานในตอนดู Final EP กันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีและนอกจากว่า จริงๆแล้วทุกคนพูดกันหมดแล้วใช่ไหมครับในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแต่ว่านอกจากเราได้เผยแพร่แล้วผมรู้สึกว่า เราและแฟนคลับเราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยนอกจากเขาจะอยากเรียนรู้ภาษาเราเราก็อยากเรียนรู้ภาษาเขาเพื่อจะได้ communicate ได้สื่อสารกันอย่างดีมากขึ้นเวลามาอยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขและได้มาร่วม enjoy moment ด้วยกันได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมว่ารู้สึกดีมากนอกจากที่เราไปสอนเขาเขาก็สอนภาษาเรา
มีคนอยากมาเรียนมวยพี่เกณฑ์เนี่ยเพราะที่แรกเราก็มวยไทยเหมือนกัน
จริงๆมวยไทยมันเป็นศิลปะที่ค่อนข้างแพร่หลายอยู่แล้วที่ศิลปะต่างชาติจะรู้อยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกดีแต่ว่าผมอาจจะสอนใครไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่ามันมีนะครับค่ายมวยอื่นๆเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปหากันดูนะครับมีเยอะแยะมากมายเลย
เวลาเราไป fan meet ต่างประเทศเขาอยากให้เราโชว์ไหมการต่อยมวย
เพราะเขาเก่งไงว่าตอนนั้น
เราต่อยเก่งมาก
ต่อย
ก็มีครับแต่กระดูกกระเดี่ยวตอนช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะดีแล้วนะได้แค่โชว์เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับเวลา
อ่ะ ใครจะเป็นตัวแทนฝ่ายตัวแทน
ตัวแทน
แฟน GMMTV
ติดตามผลงานของGMMTV ต่อไป
อ่ะคุณปิ๊ก
คุณมิกค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวอาจจะเอ่ยชื่อแล้วแบบไอ้นี่ไปเลย
โอเคโอเคครับก็ขอฝากผลงานของ GMMTV แล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่ถาได้บอกไปว่าเราจะพัฒนาทั้งไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือว่าซีรีส์ของเราให้มันไปได้ดีกว่านี้ แล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับคนไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าเราจะเป็นอีก
กระบอกเสียง
อะไรนะ เป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่แบบทำให้คนต่างชาติรู้จักคนไทยมากขึ้นครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ
นะ
<laughs>